สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลพรนะครับ วันนี้จะพามารีวิวเจ้าตัว Gamesir ครับ จี โฟร์ Pro นะครับ เป็นตัว เขาเรียกว่าจอยสติ๊กนะครับสำหรับเล่นเกมในเครื่อง มือถือก็ได้ และมันก็สามารถทำได้ทั้งเป็น แบบ wireless หรือว่าเป็นแบบบลูทูธก็ได้อีกเนี่ยครับมันคือสิ่งที่ ผมจะมารีวิวในวันนี้ ราคาเจ้าตัวนี้ราคาณวันที่ซื้อเมื่อ สอง ปีที่แล้วที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท นะครับ เดี๋ยวมาดูว่ามันมีข้อดีข้อเสียอย่างไร GameSir นะครับ เปิดมาก็จะเจอเจ้าตัวนี้เลย ในในกล่องจะแถม เจ้าตัวสายต่อ ยู เอส บี Type A ถึง ยู เอส บี Type C ให้นะครับ แล้วก็มีคู่มือให้นิดหน่อย นะครับ มีสติกเกอร์ให้ด้วย นะครับ ซึ่งสติกเกอร์ไม่ได้เย้ายวนต่อการเอาไปแตะที่อื่นแต่อย่างใดอันนี้ไม่ใช่สติกเกอร์นะอันนี้สติกเกอร์ นะครับ ก็คือ นะมาดูที่เจ้าตัวนี้ หน้าตามัน คล้ายกับตัว Xbox เลยถูกไหมครับ วางปุ่มแป้นก็เหมือนกันเหมือน Xbox เลย ก็คือมันเหมาะการเล่นเกม เอาไปใช้เป็นจอยต่อเล่นเกมใน Xbox ก็ได้ ต่อเล่นเกมใน พี ซี ก็ได้ ที่สำคัญที่ บอกว่ามันเล่นกับมือถือได้เพราะอย่างนี้ครับ มันมี สิ่งที่เรียกว่า ขาอันนี้ปรับได้สองระดับครับ คุณเอามือถือคุณมาวางตรงนี้ได้เลย พอดีว่ามือถือผมอยู่ ใช้ถ่ายอัดอยู่ก็เลยใส่ไม่ได้นะครับ แล้วคุณก็สามารถ ต่อกับมันได้เลยนะครับ วิธีต่อ ถ้าจากคู่มือแล้วเราก็ ก็ใช้บลูทูธเอานะครับ แต่ไฟที่มันจะปรากฏมันก็จะ ตามแต่ละสถานะ ของ เครื่องนั้นๆนะครับ ก็คือวิธีต่ออยู่ด้านหลังนี้เขาจะบอกว่าถ้าเป็น Android จะเป็น ปุ่มตรงนี้จะเป็นสีสีฟ้า แต่นี้ผมต่อ พี ซี ไว้จะเป็นสีเขียวจะดูให้ดูนะครับ เนี่ยตรงนี้เป็นสีเขียว ถ้าผมเปลี่ยนอุปกรณ์ต่อเป็น Android มันจะเป็นสีฟ้านะครับ ไฟเป็น แอล อี ดี แล้วก็ ถ้าสมมติเป็น iOS ก็คือ iPhone อ่ะจะเป็นสีชมพู ถ้าเปลี่ยนเป็น Switch Nintendo Switch ก็คือเอามาใช้แทนจอยแบบนี้ครับ ถ้า ปกติคนเล่นเล่นหนึ่งคนด้วยจอย แบบมัดรวมอ่ะ มันก็จะเป็นแค่หนึ่งจอยถูกไหมครับ ถ้ามีเพื่อนเล่นด้วยมันก็จะจอยไม่พอแล้วก็ต้องมีจอยอีกอันหนึ่ง ก็ ก็ต้อง ปรับมาเป็น สี ถ้าเป็นสวิตช์จะเป็นสีแดง ถ้าเป็น ตัว พี ซี อย่างที่ผมใช้หรือว่าเป็น Xbox แบบที่หลายๆคนมีก็น่าจะเป็นสีเป็นสีเขียวเหมือนกันนะครับ ทีนี้ ข้อดีของมันคือมันสามารถใช้กับอุปกรณ์ได้หลากหลายคุณถ้าคุณถนัด จอยแบบนี้แล้วคุณมี device ค่อนข้างเยอะ ผมก็แนะนำว่าให้คุณใช้รุ่นนี้แหละครับ วิธีการ ติดตั้งกับ อื่นๆ เขาก็จะมีบอกอยู่ว่าถ้ากดปุ่ม A แล้วก็กดปุ่ม Home ก็คือปุ่มนี้ มันจะเป็นการสวิตช์ไป Android เนี่ย อ่ะ นี่เป็นสีฟ้าแล้ว แต่ถ้าคุณจะเปลี่ยน ถ้าคุณจะเปลี่ยนไปใช้ Nintendo Switch แทน Bluetooth กับ Switch คุณก็ต้องกดปุ่ม Y นะครับ ค้างกันไว้อย่างนี้ ก็จะเป็นสีแดง นะครับ ถ้าคุณอยากจะใช้เป็น ตัว Windows ปกติก็กดปุ่ม X แล้วก็กด ปุ่ม Home นี่มันก็จะกลายเป็นสีเขียว อย่างเงี้ยครับ เหมือนเดิม นี่คือในกรณีต่อบลูทูธก็ใช้ต่อบลูทูธปกติที่คุณเคยต่อได้เลย ประเด็นอยู่ที่ว่า ถ้าคุณอยากเสียบสายใช้ได้ไหม เจ้าตัวนี้มี ที่ชาร์จ ยู เอส บี Type C ข้างหลัง ก็คือคุณเสียบนี้แล้วคุณต่อกับคอมพิวเตอร์ได้เลย สมมุติว่าถ้าสมมตินี่คือ พี ซี แล้วคุณจะเล่นตรงนี้คุณก็เสียบสายแล้วต่อได้เลย ใช้ไปชาร์จไปครับ มันก็ไม่ไม่มีการกระตุกแต่อย่างใด ส่วนถ้าใครบอกว่าโหบลูทูธ ใช้งาน บลูทูธมันจะเปลืองแบตหรือเปล่า หรืออะไรหรือเปล่า บางคนขี้เกียจต่อสัญญาณบลูทูธบอกสัญญาณบลูทูธไม่เป็น อยากได้ง่ายกว่านั้นทำได้ไหมได้ครับ มันมี wireless ตรงนี้ครับ มันซ่อนอยู่ตรงนี้ นะครับ ดึงออกมาแล้วไปเสียบที่ตรง ช่องเสียบ ยู เอส บี ได้แล้วก็คุณก็เสียบได้เลยครับ ไม่ต้องต่ออะไรทั้งนั้นนะครับ ก็เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ให้คุณให้ปกติ ข้อดีของมันคือความหลากหลายในการใช้มันใช้ได้ดีมาก การจับถือผมถือว่าดีนะ สิ่งที่จะติมีอยู่ครับ ก็คือด้านบนนะครับ เจ้าสองปุ่มเนี้ย มันปุ่ม อาร์ หนึ่ง อาร์ แอล หนึ่ง เนี่ย หรือ อาร์ บี แอล บี เนี่ย มันค่อนข้างจะแข็งนิดนึงกดลำบาก นะครับ เท่าที่เจอ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ไอ้ตัว ตัวเนี้ย มันชอบค้าง คืออยู่ๆมันก็หมุนไปเองอะ่ะนึกออกไหม scroll มันจะ scroll down ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลงลงจนจนแบบว่าเรา control ไม่ได้ วิธีแก้มันก็มีครับเราก็ต้อง ปิดแล้วเปิดใหม่ ซึ่งมันจะเสียเวลาบางทีเราอยู่ในด่านสำคัญแล้วอยู่มันลั่นอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ส่วนใหญ่มันไม่ค่อยไปเจอใน เกมนะครับ มันมันจะเจอตรง เอ่อสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าหน้าจอเมนูมากกว่า พอเห็นหน้าจอเมนูอย่างนั้นรู้สึกว่าจอมัน error มันก็ขี้เกียจเล่นแหละนะครับ ก็ประมาณเท่านี้สำหรับเจ้าตัวนี้ครับ ก็คือในราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท แล้วถ้าคนหาโค้ดได้พิเศษก็น่าจะได้ราคาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ประมาณนี้นะครับ ก็ผมคิดว่ามันก็ ใช้แก้ขัดได้ ทุกวันนี้ผมยังใช้อยู่แต่ว่าถามว่าขัดใจในเรื่องของการที่จอยมาลั่นไหมขัดใจ แต่ว่า ในกรณีที่ไม่มีตัวเลือกอ่ะ ก็เล่นตัวนี้ไปก็ไม่เสียหายครับ ผมว่า เป็น มันมันดีกว่าการที่ผมไปซื้อ คือด้วยความที่ ไลฟ์สไตล์ผมคือนานๆใช้ทีเนาะ นานๆเล่นเกมที ไม่ได้ถี่ขนาดนั้น ถ้าผมต้องไปซื้อ Xbox เสร็จ เอ๊ะ ไปซื้อจอย Xbox มาต่อ เสร็จ มีปัญหาตรงที่ แบตเตอรี่หมด ผมต้องเปลี่ยนเป็น ถ่าน alkaline ด้านหลังอีก ผมรู้สึกไม่โอเค เพราะว่ามันมันเปลืองมากนะครับ แล้วยิ่งถ้าสมมติไม่ได้ใช้นานๆแบตมันจะบวมได้ ถ้าเราใช้แบบเป็น ยู เอส บี Type C อย่างเงี้ย เสียบชาร์จไป ผมว่ามันโอเค มันใช้ได้ประมาณ สองสาม วันนะครับ ในการเสียบชาร์จไฟครั้งหนึ่ง แต่ถ้าสมมติคุณไม่ได้ใช้เป็นอาทิตย์อะไรเงี้ย มันก็จะเริ่มแบตลดไป ตัวนี้จะเป็นขีดแบตที่ คุณ จะสามารถรู้สึกได้ว่ามันแบตเหลือแค่ไหนแล้ว นี่แบตเหลือสามขีดแล้ว ทั้งที่ก็ไม่ได้เล่นก็แบตลดไปพอสมควร ทั้งที่เราไม่ได้เล่นเอง แต่ว่ามันก็ดีตรงที่ว่าเราก็เสียบชาร์จปกติ เราก็สามารถเสียบชาร์จปกติได้อย่างนี้ครับ เนี่ยแล้วมันก็จะขึ้นชาร์จให้ ประหยัดแบตครับ โลกโลกไม่ร้อนนะครับ ลดการสร้างขยะ ผมว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้าง sustainable นะครับ นี่ ประมาณนี้ครับสำหรับเจ้าตัวนี้ ถ้าใครชื่นชอบการรีวิวแบบนี้ก็รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ